Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Army Commander นะ <laughs> วันนี้ผมก็ ได้ทำการยังไงเดีย ทดลองอะไรเล่นสักนิดหนึ่ง <laughs> ผมได้ทำการแบบว่าดูวีโอไงเพื่อสร้างของให้เต็มไปหมดเลยนะตั้งแต่แคมป์แรกเลย แล้วผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดเราของนะที่เราสร้างเนี่ยนะที่เราอัปเกรดทั้งหมดเลยนะ มันเต็มหมดแล้วนะในแคมป์แรกเลยนะ แล้วทีนี้เหรียญเราจะเอาไปทำอะไร <laughs> ถ้าเราเก็บเหรียญเต็มนะแล้วเหรียญเราจะเอาเหรียญไปทำอะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหรียญสีเหลืองเนี่ย คือเหรียญสีเหลืองเนี่ยนะครับ เวลาถ้าเราอัปเกรดไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะ มันก็จะมีโต๊ะตั้งตรงนี้ใช่ไหม แล้วโต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแลกเหรียญนะครับ จากสีทองมาเป็นสีเงินเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าเราได้เหรียญสีเงินเต็มไปหมดแล้วเราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ <laughs> นั่นไง ผมสงสัย ผมคิดว่าทุกคนก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เราจะได้รู้กันสักทีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ <laughs> ไปเลยชาร์จ โหยิงจรวดเลยของผมเป็นไง โอ้โหอุตส่าห์นั่งดูวิดีโออยู่ครึ่งวันนะครับ <laughs> โอ้ยดิมีรถจี๊ป <laughs> เป็นไงเจ้าไปเลย <laughs> โอ้โหมีคนยิงปืนอยู่ข้างหลังโอ้ยสองคนเนี่ยเรามีปืนอ้าวโอ้ยได้ปืนกลทำไมมันโชคดีอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> รถจี๊ปวิ่งชนปืนกลนะครับ แต่ว่าปืนกลแต่ว่ารถจี๊ปผมไม่เป็นไรนะแต่เก๊เห็นไหม <laughs> ยิงเข้าไปเลยเอาให้หมดนี่ตรงนู้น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 แหมมันถือปืนโอ้โหยิงไม่โดนว่ะยิงไม่ถึงวะเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วไอ้นี่มันวิ่งเข้ามาโอเคหมดไปแล้ว <laughs> ยิงให้หมดยิงให้หมดเอ้ยโอ้โหรถผมระเบิด แหมดูมีระเบิดยิงตามมาจากที่ค่ายผมไหมเป็นไงเครื่องยิงลูกระเบิดผมโอ้ยหมดแล้วนี่ยังมีรถจี๊ปเท่เท่เดี๋ยวดูนี่มันวิ่งเข้าไปยิงไหม ไม่ยิงอ่ะมันยืนให้เขายิงเฉยๆดูเก็บเหรียญโอ้โหเก็บจนเอียง <laughs> นี่ airdrop ก็ไม่มีความหมายแล้วนะครับ เพราะว่า airdrop ให้แต่เหรียญสี เงินนะครับมันไม่ได้ให้เหรียญสีทองนะครับ เอ้ยโอ้โหไปเก็บ airdrop ทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้ยรถถ้าเกิดรถโดนระเบิดจะเป็นไงวะ <laughs> สงสัยอยู่เหมือนกันครับลงมาก่อนละกันเติมอันนี้ให้เต็มนะครับฟึบ อุ้ยทหารผมออกมาเต็มเลยอ่ะอ๋อออกมาจากพยาบาลนะครับ มาดูดิแล้วเหรียญเต็มเลยอ๋อเรายังใส่นี้ได้ไงปืนไงโอ้ โอเค เหรียญก็จะลดลง <laughs> เฮ้ยคนยากผมถือบาซูก้าเต็มเลยเป็นไง โอ้โหแล้วผมอันอัพอย่างอื่นไม่ได้แล้วว่ามันหมดแล้วอะ <laughs> มันหมดแล้วนะครับอ่ะไปชาร์จกันดีกว่า ชาร์จเลย ต้องเอาให้จบแล้วนะครับตรงนี้นี่ขับรถผู้บัญชาการมันเท่จริงๆ เท่ไม่หยอกอย่าบอกใคร <laughs> เอ้ยเอาขับวนไปโอ้โหมันเก็บเหรียญยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะหมดแล้วครับผมชนะแล้วนะดูท่า ชนะไหมต้องชนะแล้วแหละโอ้โหดูรถตีโค้งนี่ <laughs> เหมือนคนขับรถไม่เป็นเลยอ่ะไปลุย เฮ้ยพยาบงบาลหยุดหมดเลยวะมาผมขอเก็บเหรียญสีทองหน่อยนะครับแล้วอย่างนี้ผมจะเล่นถึงด่านสุดท้ายไหม งงเหมือนกันนะครับว่าเพราะเหรียญเต็มไปหมดไง <laughs> เลยไม่มั่นใจว่าจะเล่นถึงด่านสุดท้ายเปล่านะครับเพราะว่ามันมีเหรียญมันเอ้ยแต่เหรียญมันมีเก็บได้จำกัดไงใช่ไหมจำได้ไหม พอเวลามันอยู่จุดสูงสุด <laughs> รถแม่งโคตรเอียง <laughs> รถมันยังเอียงเลยนะครับแต่ว่าผมจะเก็บเหรียญให้ครบก่อนนะตอนนี้ครบยังวะน่าจะหมดแล้วแหละเอ้ยชักธงดิโหลืมปาผู้บัญชาการชักธงนะครับฟึบ เสร็จโจร <laughs> ฮ่าฮ่าเอาละเราก็ยึดไปแล้วนะครับตรงนี้ แหมมันง่ายถ้าไม่มีอ่ะ <laughs> อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ เหรียญสีทองว้าวอาโมสูตร เอาอาโมดีฟ่าเนอะอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ เอาละครับในที่สุดผมก็ได้อาโมสูตรมาครอบครองแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องรอพรรคพวกอะรอสมัครพรรคพวกนะครับ แล้วเงินผมก็เต็ม <laughs> ดูดิเงินเต็มเลยทำไงดีวะอ่ะฆ่าเวลาไปก่อนครับฟึบ ฆ่าเวลาไปก่อนเอานิวเคลียร์ไปกินนะครับ ตูม งดงามอย่างกับดอกเห็ด <laughs> โคตรประทับใจนะครับโอ้โหตอนนี้ผมมี92เหรียญเลยว่ะ แหม เฮ้ยเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดหน่อยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับไป ปึ๊บไม่ต้องเอาเหรียญขึ้นไปด้วยก็ได้เอาแค่นี้พอโอ้โหผมมี45นัดเลยนะ แหมมีระเบิด45นัดเลยนะครับอ่ะไปทิ้งตรงนี้ก่อนอันตรายเห็นแล้ว ทิ้งตรงนี้ก่อนอันตรายเราเห็นนะเราเห็นพวกนายถือลูกซองอยู่ใช่ไหมเอานี่ไปแดก ตายซะเถอะไอ้คนยักษ์นี่ของผมทหารผมตอนนี้ก็เป็นคนยักษ์ไปหมดแล้วนะ เห็นไหม โถ่เอ้ยก็เก่งกาจเหมือนกันคนยักษ์ถือบาซูก้าซะด้วย <laughs> ของเรานะไม่ใช่ของมันนะครับอ่ะไปลุยผมว่าไม่น่าปราบยากนะดูจากสถานการณ์แล้วดูจากท่าแล้วนะครับ มีเหลืออีกไหม ไม่มีแล้วครับคนยักษ์โอ้โหรถเครื่องบินผมก็โดนยิง โดนยิงเป็นว่าเล่นไปลงดีฟ้าชึบ เดี๋ยวก็เก็บเหรียญทองอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อการเลื่อนขั้นนะ ตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเท่ๆถือบาซูก้าด้วยนะครับแล้วก็ ไปลุยกันดีฟ้าเอ้ยเดี๋ยวเอาเหรียญไปเอาเหรียญไปเอาเหรียญไป โหมันหนักนะครับวิ่งเอียงไปข้างอ่ะ <laughs> ไป ลุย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 พวกนาย อย่าไปเอาพวกมันไว้ ชาร์จโอ้โหดู ยิงยังกับนิวเคลียร์ <laughs> ยิงยังกับนิวเคลียร์ไปต่อสู้มัน ยิงเข้าไป อย่าไปเอาพวกมันไว้จัดการมัน <laughs> ผมมีอาโมสูตรมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละไล่เก็บไป airdrop ไม่เอาแล้ว <laughs> เกินความจำเป็นไปแล้วนะครับ เก็บไปหมดฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเราจะเอาเหรียญนะครับไปลุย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 เอาเหรียญทองเนี่ยแหละ ฟึบฟึบฟึบ แล้วเนี่ยผมจะถึงด้าน E ไหม <laughs> ดูดิโอ้โหเหรียญเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะถึงด้าน E ไหมเนี่ยโอเคเอ้ยชนะแล้วอะ อะไรวะเนี่ย ทหารเรามันเก่งกาจอย่างงี้ผมเนี่ยถึงขั้นงงกับความเก่งกาจของทหารของผมเลยนะครับ <laughs> อะไรวะอุ๊ยแดงแล้วแดงแล้วชิบหายแล้วแดงแล้วนะครับ <laughs> ดังปึ้งเลยอะ <laughs> อ่ะใส่เพื่อเลื่อนขั้นก่อนนะครับเผื่อสถานการณ์เหรียญของเราจะดีขึ้น <laughs> ดูด้าแล้วไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้นี่ก่อนเอ้ยเฮ้ยล็อกหลบล็อกหลบเฮ้ยเราล็อกหลบได้นี่ว่าเราไม่ต้องเก็บสีไอ้นั่นก็ได้นะครับสีขาวก็ได้ พยายามเก็บแต่สีเหลืองอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยมึงอย่ามาเกะกะกูเด้โอ้โห ฝั่งผู้บัญชาการอยู่นั่นแหละมาเฮ้ย airdrop อย่าไปเก็บนะครับอย่าไปเก็บอย่าไปเก็บอย่าไปเก็บ เฉียวเอ้ยเฉียวพอเฉียว airdrop <laughs> โอ้เล่นยากกันเนี่ยไม่เก็บสีขาวเนี่ยอ่ะ ไปลุยลุยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอันนี้ก่อนชึบอันนี้อีกอันนึงชึบแล้วก็อันนี้นะครับเรียบร้อย แหมต้องไม่เก็บสีขาวด้วย <laughs> ชักธง ดีแล้วไงทหารออกมาใหม่นะครับมันจะได้เอาปืนบาซูก้าไปไง พอมันเอาปืนบาซูก้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหมพอปุ๊บมันก็เอาปืนออกไปใหม่นะครับ แจ๋วเอาออกไปเยอะๆเอาออกไปเยอะๆ <laughs> เราจะได้ใส่ใหม่นะครับฟึบฟึบใส่เข้าไปใส่เข้าไป อ่ะออกมาอีกเร็ว เร็วดิ จะได้ใส่เข้าไปอีก <laughs> เหรียญผมจะได้ลดลงนะไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมก็ไม่รู้จะไปไหนดีเพราะว่าของผมมันเต็มแล้วไงนี่ไงเห็นไหมผมอัพทุกอย่างเลยครับก็มีตอนนี้ผมก็จะมีรถถัง3คันนะครับ แล้วก็มีค่ายทหารคนยักษ์4ค่ายนะครับแล้วก็เงินตรงนี้ก็เก็บไปแล้ว นี่รถผู้บัญชาการก็เป็นรถจี๊ปแล้วนะครับแล้วมีนี่เครื่องยิงลูกระเบิดอีก2ลูกนะครับนี่ อีก2ปืนนี่ไม่ใช่2ลูก แล้วก็มีนิวเคลียร์มีอยู่แล้วอ่ะเครื่องบินก็อัพจนเต็มนะครับสถานพยาบาลก็อัพจนเต็มอ่ะ เฮ้ยเลือดเราเหลือครึ่งหลอดแล้ววะ ไม่ไหวแล้วอ่ะมา แหม่เงินมันเฟ้อจริงๆไม่เฟ้อได้ไงครับผมนั่งดูวิดีโออยู่ตั้งนานเพราะว่าความอยากรู้ของผมไง <laughs> ถ้าเราอัปเกรดจนหมดอะความเฟ้อของเรามันเยอะแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับความอยากรู้ของเราอะ <laughs> เอาไปลุย ชาร์จโอ้ยิงจรวดกันจรวดข้างหลังโคตรแรงอะพูดตรงๆเลย ว่าแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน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  เก็บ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 ผมมีวิธีที่จะทำให้เหรียญมันหมดไง <laughs> เดี๋ยวทีนี้เราจะไม่เก็บเหรียญสีขาวเลยนะเราจะเก็บแต่เหรียญสีทองอย่างเดียวนะครับให้เพื่อนเราไปลุยครับไปตายเอาข้างหน้านะครับ แล้วเราเก็บแต่สี เหลืองอย่างเดียวลุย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 เพื่อนๆเราลุยให้หมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราคอยเก็บเหรียญนะครับ เอ้ยเหรียญสีทองอยู่ตรงนั้นสีขาวอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ใช้สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวไปเก็บสีขาวนะครับ ชึบชึบชึบเฮ้ยมีปืนกลไม่ได้เลยต่อสู้ดิเอาปืนกลอ้าวเสร็จเรานะครับนี่สาดกระสุนเข้าไปกาดเข้าไป เอาให้หมดนะครับโอ้ปืนกลเป็นของเราแหมอะไรมันจะ perfect อย่างนี้ไม่มีอ่ะ <laughs> หมาไม่รู้ซะมั่งแหมอย่างกิ้งก่าได้พลอยนะครับงูหลามได้เพชร <laughs> ยิงสาดเข้าไปเอาให้ตายเรียบร้อยโหมันตายยากตายเย็นมันอึดจริงๆยิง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 ถึงไหมเนี่ยเอาถึงไว้ถึงโอเคจัดการให้หมดถ้าถึงก็จัดการให้หมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยม เฮ้ย เฮ้ย เสื้อยังยืน <laughs> เฮ้ยทำไมเราหลุดออกมาจากเสื้อเกราะ <laughs> มีสลัดเสื้อเกราะได้ด้วยอ่ะ <laughs> ดูครับเสื้อเกราะผมเกมมันบั๊กมาเนี่ยดูเสื้อเกราะผมยังยืนอยู่ครับอ๋อมันยิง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 ใหญ่เลยอะแต่ผมต้องเข้าไปที่ใกล้ๆเสื้อเกราะนะมันถึงจะยิงได้ไง <laughs> แจ๋วว่ะ <laughs> รู้สึก สละเสื้อเกราะอีกตัวแล้ว <laughs> เกมมันบั๊กนะครับมีเสื้อเกราะ2ตัว3ตัวนะครับไปเดี๋ยวเดิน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  ทำยังไงถึงจะไม่เก็บเหรียญสีขาวดีนะครับ โอเคตะกี้เกมก็เกิดการบั๊กนะครับ <laughs> ผมสลัดเสื้อเกราะแล้วสลัดเสื้อเกราะอีกนะครับ อ่ะ เฮ้ยเดินไม่ไปอีกอะ <laughs> บั๊กสุดๆเลยนะครับเกมชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยออกเข้าใหม่ก็ไม่ได้ครับดูโฆษณาซะหน่อยนะครับเอาละครับจากตะกี้นะครับเกมมันก็บั๊กนะ <laughs> ทำให้ผมต้องยังไงอะโหโถเอ้ย ต้องออกเข้าใหม่อะ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะแอบไปเก็บเหรียญสีทองนะครับ สีขาวไม่เอาอะ <laughs> แอบเก็บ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  รู้สึกชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับ airdrop ก็เต็มไปหมดเลย อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะได้ airdrop อีกไม่ได้แล้วไปลุย <laughs> ไปลุย ชาร์จนะครับต้องจบตรง map นี้อยากให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าก่อนที่จะโดน airdrop นะครับเราก็เลยต้องรีบจบ map นี้ให้เร็วที่สุดนะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทหารแล้วเดี๋ยวเพื่อนเราตายไม่ได้เลยเดี๋ยวถ้าเพื่อนเราตายปุ๊บเดี๋ยวเราจะได้เหรียญมันนะครับเราห้ามอยู่ในวงล้อมของมันด้วย <laughs> เล่นยากเหมือนกันนะ ห้ามอยู่ในวงล้อมของเพื่อนด้วยนะครับ <laughs> ไม่น่าคิดอะไรแพงๆเลยเล่นปกติก็ดีอยู่แล้ว <laughs> เอา ได้เหรียญเงินของเพื่อนมาบ้างป่ะวันเนี้ย <laughs> เอาหลบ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 นะครับวิ่งหลบต้องวิ่งหลบเพื่อนนะครับเป็นผู้บัญชาการที่กลัวลูกน้องตัวเองจริงๆนะครับ <laughs> ทำไมลูกน้องตัวเองมันน่ากลัวอย่างงี้ไม่ได้แล้วเอ้ย เผลอเก็บเหรียญธรรมดาไปด้วย พวกมึงทำไมมาตายกันตรงดงตรงนี้ ตายแล้วว่าต้องเก็บไปด้วยเลย Airdrop เอ้ยหลบ airdrop เอ้ยอย่าวิ่งเข้าไป airdrop เกือบแล้ว หมดแล้วดิหมดแล้วสิ หมดแล้วสิ หมดแล้วนะครับเหลือผมต้องชักธงนะครับ สีทอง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 ที่จำเป็นต้องเก็บสีทองเพราะว่าเราจะต้องทำการเล่นขั้นนะครับ เพื่อด่านต่อไปไง <laughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนไม่มีนะครับอ่ะไปลุยแล้วด่าน C ผมก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ <laughs> รอรถมารับอย่างเดียวชึบโอ้โห เงินเป็นกอง <laughs> เงินทำไมมันกองเยอะอย่างนั้นตรงนั้นมันคือ มันแกล้งกูปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แล้วแล้วกูจะใช้เงินยังไงดี แอบใช้เงิน <laughs> เงินตรงนั้นมันกองมาเลอะมาล่าเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะต้องเอาเงินใส่นี่ฟึบ แม่จะเอาเงินไปให้ใครดีความร่ำรวยครั้งนี้ <laughs> นิวเคลียร์ไปกินก่อนนะครับความร่ำรวยครั้งนี้ นี่นะฮ่ากระแพงกระเพลิงไม่เหลือ <laughs> เฮ้ยแต่ผมเห็นคนยักษ์แวบๆนะมันไม่โดนนะตรงนั้นเห็นไหม แล้วก็เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่มันเลย อารมณ์เสียนะครับเงินเยอะไป <laughs> เรามันรวยไงเราก็เลยอารมณ์เสียนะครับทิ้งระเบิดเข้าไปนี่รอดูนี่มันมีตรงไหนมั้ง ตรงไหนมั้งคือคนยักษ์นะครับโอ้โหตรงนี้คนยักษ์ทั้งนั้นเลยต้องบุกถล่มอย่างรุนแรงเลยนะครับตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวพรรคพวกเราจะแย่นะครับ ถล่มถล่มถล่มเข้าไปถล่มเข้าไป นี่เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้หมดเอาให้หมด <laughs> มาคุมธงคุมธงอะไรตรงนี้โอ้ยหมดแล้ว อย่างน้อยๆก็ฆ่าไปได้2กองนะครับไปกลับ ชืบลงจอดอย่างสวยงาม <laughs> ไปลุย แอบใช้ตังค์ก่อนผู้บัญชาการต้องแอบใช้ตังค์นะครับถ้าไม่แอบใช้ตังค์ไม่ได้ <laughs> เงินมากองเต็มเลยนะครับเอาแล้วเงินลดแล้ว <laughs> เริ่มรู้สึกดีกันนะครับที่เงินมันลดเอ้ยอย่าไปเฉียวตรงนั้นโถ่เอ้ยเกือบไปแล้วไปเลย ชาร์จเข้าไป ใครจะไปตรงไหนผมก็ไม่สนนะครับเพราะว่าผมจ้องที่จะมาตรงนี้นะ <laughs> เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับ ให้พวกมันไปตายนะครับเอ้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวเยอะไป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 สู้ไม่ไหว เอ้ยโอ้โหอย่ามาตายข้างกู <laughs> อย่ามาตายข้างกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้เหรียญสีขาวไปด้วยนะครับ มึงดูแค่พยาบาลเฉยๆอย่าเพิ่งตาย <laughs> เดี๋ยวถ้าตายมันจะเป็นเหรียญสีขาวไง ไม่ดีนะครับเอ้าผมได้เหรียญสีขาวไปเหรียญนึงแล้ววะ มันตายตอนไหนวะเนี่ยพวกมึงเนี่ย อ่ะทำลายกันเข้าไปนะครับ แต่ว่าเฮ้ยรถถังเราก็ระเบิดเอ้าได้เหรียญมาอีกเหรียญแล้ว <laughs> แย่เลยนะครับเอ้ามีเหรียญนั้นอยู่ในกลางดงสีขาวนะครับไม่เป็นไรเราบวกเข้าไปเอ้ยเราจะตายไม่ได้ถ้าเราตายเดี๋ยวทีนี้เราเป็นรถเก็บเหรียญยากเข้าไปอีก <laughs> ต่อไปนี้เราจะไม่เอาตัวเองไปแลกแล้วนะถ้าเอาตัวเองไปแลกบ่อยๆนี่ก็คือ ก็คือแน่นอนเราต้องได้เหรียญ <laughs> เราก็จะได้เหรียญสีขาวมาเยอะอีกนะครับ มันยุ่งอย่างงี้วะเล่นยาก <laughs> เฮ้ยเอาเหรียญมาทำไมเนี่ยเอาคืนไปนะครับ ฟึบ แอบเติมเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับ เติมเข้าไปเติมเข้าไป อุ้ยหน่อยเดียวเองอ่ะพวกมึงทำไมไม่เอาปืนกันไปเยอะๆวะเนี่ยเอาปืนไปเยอะๆดิเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าวิ่งโดนอันนั้นนะเป็นเรื่อง <laughs> เหรียญเต็มตัวเลยนะครับถ้าวิ่งโดนอันนั้นนะครับ ไปแอบเข้าทางนี้ครับ หมดหรือยังพวกเมืองครบหรือยัง ครบแล้วนะครับไป เลื่อนขั้นก็ไม่ได้วันนี้ <laughs> หุ่นก็จะพังนะครับเลื่อนขั้นก็ไม่ได้นะครับวันนี้ มันเก็บเหรียญยากไงเรื่องของเรื่องอ่ะไปให้มันไปลุยกันก่อนนะครับ ผมจะโดนยิงอีกไม่ได้ครับถ้าโดนยิงผมจะกลายเป็นรถจี๊ปนะซึ่งรถจี๊ปวิ่งมั่วเลยนะครับวิ่งมั่วมันก็จะได้เหรียญเต็มไปหมดนะ มา เล่นยากสุดๆเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่เราก็ใกล้จะถล่มที่นี่สำเร็จแล้วนะครับ อาวุธเรามันเยอะแล้วไง พูดง่ายๆทหารแล้วมันก็เก่งจัดจ้านะ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งตามมันก็ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหมันโคตรจะเก่ง ไม่รู้มันจะเก่งไปไหนครับชึบๆเก็บงี้เก็บเหรียญอย่างงี้เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญโอ้โหเรียบร้อยครับทำลายไปแล้วนะครับด่านนี้เราก็ยึดได้อย่างง่ายดายนะครับเฮ้ย airdrop อย่าไปเอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมมีอะไรสนุกสนุกเล่นเดี๋ยวดันดิดูดิมันจะหล่นน้ำไหม ไม่หล่นว่ามันออกไปข้างนอกได้ <laughs> มันออกไปข้างนอกได้แต่มันไม่หล่นนะครับเก็บอ่ะไปยอมเสียเวลาหน่อยนะครับชึบชักธงเสร็จแล้วนะครับในที่สุดค่ายดีก็เป็นของเรานะครับโอ้โหผมได้เหรียญในนี้มาเพียบเลย ใส่เข้าไปดูดิจะเลื่อนขั้นได้สำเร็จไหม โอ้ยใกล้แล้วตอนนั้นมันต้อง500เหรียญนะตอนนั้นมันผมรู้สึกว่ามันต้อง500-600เหรียญนะ600เหรียญนะ ใช่ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็ตอนนี้ก็มองไม่เห็นนะว่าอีกเท่าไหร่จะเต็มเพราะว่านี่ไงมันบัง <laughs> มาบังอยู่งั้นอะ ตายแล้วว่า นี่พยายามให้เหรียญมันลดลงนะครับผมเหลือ37แล้วอ่ะ36แล้วอ่ะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลือ2ค่ายนะครับค่าย E กับค่ายหลักนะค่ายฐานแม่นะ ก็ใกล้แล้วแหละใจเย็นๆนะทุกคน <laughs> เสียเวลานิดนึงโอ้โหเงินมันเยอะมันทำอะไรยากวะ <laughs> เป็นผู้บัญชาการเป็นกองทัพที่รวยเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ผมมีอะไรสนุกสนุกเล่นแล้วแหละ <laughs> 3 2 1เอาไปกิน <laughs> ยืนตรงนี้เลยรับไปเต็มๆโอ้โหโคตรคนยักษ์ คนยักษ์ถือบาซูก้าด้วย แต่ก็ตาย map ไปแล้วแหละ <laughs> ตาย map ไปแล้วนะครับคนยักษ์ถือบาซูก้าให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครนะครับมาทีนี้แหละเหรียญเราก็จะลดลงไปอีกนะเหลือ22เหรียญแล้วค่อยรู้สึกดีกว่าเดิมเยอะ <laughs> อ่ะไปบุกเอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว <laughs> ตายเลยโอ้ดันวิ่งไปโดนตรงนั้นนะครับ ชิบหาย เดือดเดือดเดือด ตายแล้วว่ะ <laughs> ทำไงดีวะกูเอ้ยเอ้ยตายเหรียญเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วโอ้ตาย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  วันนี้ ตายกันหมดยังพวกเมืองวะโถเอ้ย ทำให้ผู้บัญชาการต้องเหนื่อย <laughs> เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวโดนยิง ยังอ่ะผมยังได้ยินเสียง missile อยู่เลยอ่ะ เก่งไปแล้วเพื่อนเรา เอ้ยหมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดได้ยินเสียงนี่ไงเห็นไหม โอ้โหเก่งจัดจัด <laughs> เฮ้ยปืนกล เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย airdrop ไม่เอา airdrop ไม่เอาวิ่งหนีวิ่งหนี airdrop <laughs> วิ่งหนี airdrop นะครับอ่ะไปทีนี้เลื่อนขั้นแน่นะครับ ไปใส่เข้าไป เลื่อนไหมผมอยากจะรู้ไม่เลื่อนนะยังขาดอีกหน่อยโอ้โหเราเหรียญก็เยอะเดินก็ยากปะโถเอ้ยเซ็งเกล <laughs> ไปลุยกันดีฟ่าพวกเราไหนเอ้ยเดินเลยไปไหนเนี่ยเกมมัน bug นะอ่ะไปลุย ให้จบฉากนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า ดูท่าแล้วไม่เข้าท่าเลย <laughs> ดูท่าแต่ละท่าแล้วนะครับ ไปลุย พวกนาย เอ้ยโอ้โหตายได้เหรียญไม่เหรียญนึงอีก เอาสีทองอย่างเดียวพยายามหลบกระสุนนะครับ <laughs> พยายามหลบดงกระสุนพยายาม <laughs> พูดมั่วไปหมดเลยนะครับ มามันต้องใช้สมาธิไงไม่งั้นถ้าเราไม่ใช้สมาธิไม่ได้นะครับ เก็บ airdrop ไม่เอา อยู่ห่าง airdrop ไว้ โยกโยกหลบ <laughs> ผมทำการโยกหลบ airdrop นะครับช่วยยิงหน่อยก็ได้มาเอ้ยอย่ายิงกูนั่นยิงไปแล้วนะครับ เฮ้ยรถผู้บัญชาการพังไปแล้วแจ๋วเป็นตัวผู้บัญชาการเองแจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> นี่แหละสิ่งที่รอคอยโอ้รถเราพังเราที่เราโดนยิงตรงนู้นไงน่าจะใช่นะครับไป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 เก็บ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 ชึบ โอเค เพื่อการเลื่อนขั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวด้านหน้าเราจะเล่นยากนะ ไปใส่เข้าไปหมดอ่ะ เต็ม เหรียญสีขาวนี่มันเยอะอ้าวกลายเป็นรถอีกแล้ว ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องโดน airdrop ต้องโดนอะไรย่างหลบหลบหลบ มี90เหรียญแล้ววะทีนี้ เก็บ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  เก็บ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  <laughs> รถโยก <laughs> รถโยกไปมานะครับเก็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 บ โอ้โหดงนี้ก็เข้าโคตรยากดูดิ <laughs> ติดทหารผมเองนะครับอ่ะไปชักธงชักธง ต้องอ้อมด้วย อ่ะเราก็ได้เหรียญไปด้วย <laughs> เรียบร้อยนะครับผมไปทีนี้ค่ายสุดท้ายแล้วนะทีนี้ก็ค่ายสุดท้ายนะครับกับการพยายามลำบากฝ่าฟันอุปสรรคของผมนะ <laughs> โดยที่เหรียญแม่งเต็มไปหมดเลย <laughs> อะไรเหรียญมันจะเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับอ่ะไปขึ้นเครื่องบินกันดีฟ้า สำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็ทิ้งระเบิดให้มันเยอะมันง่ายๆทิ้งตรงนี้ก่อนใช้ปืนไฟกันใช่ไหมทิ้งเข้าไปฮ่าฮ่า เฮ้ยไปทิ้งแนวหลังดีกว่ามั้ง เผื่อนิวเคลียร์ใช้ได้นะครับ ไปทิ้งแนวหลังดีกว่า ทิ้งเข้าไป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  แนวหลังนี่ครับทิ้งเข้าไปทิ้งให้สุดนะครับ เอาให้ตายให้หมดไม่มีพลบาซูก้าด้วยเราเห็นนะครับ เฮ้ยเราจะไปทิ้งตรงพลบาซูก้าดี นะดูท่าแล้วเอ้ยกระสุนผมจะหมดแล้วตายแล้ววะ ตายแล้วเหลือ8เหลือ7เหลือ6เอ้ยบาซูก้าไม่ได้ทิ้งแล้วไม่ถึงแล้วไม่ทันโอ้โหผมโดนยิงโอ้โหเครื่องบินไฟลุก <laughs> จะพังแล้วลง <laughs> โอ้โหโดนยิงยับเลยโอ้โหเครื่องบินกู <laughs> ลงปึ๊บลงจอดฉุกเฉินแล้วนะครับเรียบร้อย <laughs> มาทีนี้แหละ <laughs> ระเบิดตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดเดี๋ยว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 นี่โหเหรียญรถก็รู้สึกดีใจ <laughs> เขามีแต่เหรียญเพิ่มดีใจนี่เหรียญรถดีใจนะครับยิงตรงนี้เลย ตูมนี่ไงแนวหน้าดีนะตะกี้ไม่ได้ทิ้งระเบิดตรงนี้นะ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วนะครับ แจ๋วก็เหมือนบังคับใช้ได้เหมือนกันนะครับเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าโอ้โหเหรียญเต็มเลย ทำไมเหรียญมันมากมายไก่กองอย่างเงี้ย ไปลุยเหลือ71เหรียญนะครับจาก90 <laughs> ไปลุยกันทุกคน ไปฉันเราก็กลายเป็นรถเหมือนเดิมเฮ้ยเราง่ายนิดเดียวเราก็ให้รถพังไปดิวิ่งชนกำแพงวิ่งชนใครก็ได้เอาแม่งให้พัง <laughs> จำได้แล้วมาวิ่งชนระเบิดตูมพีชีพ ชนให้หมด พีชีพเข้าไปชนแม่งให้หมด <laughs> เราก็กลายเป็นนี่ไงเห็นไหมรถมันระเบิดไปแล้วนะแค่นั้นเองเราก็วิ่งหนีออกมานะครับโอเครู้ละ <laughs> นึกอยู่ตั้งนานนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับไปได้ละเก็บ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 เหรียญเก็บเหรียญสีทอง อย่างอื่นช่างมันให้ทหารเราลุยไปก่อน เพื่อการเล่นขั้นของเรานะครับ ทหารเรามันเก่งแล้วแหละเพราะเราอัพมาสุดๆแล้ว <laughs> เหลือแต่ตัวเรานะครับโอ้กล้าพูดเลยครับเกมนี้ไม่ได้เล่นหลายวันแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะ <laughs> รู้สึกอะไรรู้ป่ะโฆษณาโคตรเยอะ <laughs> เอาแล้วเลื่อนขั้นแล้วแจ๋วโอ้โหมีดาวล้อมไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ทีนี้เหรียญสีทองกูจะเก็บไปทำไมอะไม่เอาเหรียญอะไรแล้วห้องนั้นฆ่ามันให้หมดไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ฆ่ามันให้หมดไม่เอาอะไรแล้วเอ้ยทหารเราไปไหนหมดแล้ว ตายหาหมดแล้ว แน่แก่เลย <laughs> เฮ้ยยังยิงอยู่แสดงว่าทหารยังไม่ตายหมดนะยังยิงอยู่ยังยิงอยู่มันอยู่ตรงไหนวะทหารเราเนี่ยมันวิ่งไปไหนเนี่ย เอื้อ โอ้โหยัง สมรภูมิเดือดอยู่ทหารเรา airdrop ไม่เอา หมดหรือยังโอ้ยังไม่หมดเว้ยทหารเรามันต่อสู้ปักหลัก มันเก่งซะไม่มี <laughs> มาช่วยยิงนี่ไม่รู้ทำไมใครเป็นใครมาช่วยยิงนะครับมาโหมีแค่นี้แหละต้องปราบได้แน่อ้าวหมด <laughs> อะไรวะหมดแล้ว เอ้ยแต่เหลือ2กองเองไม่น่าพ่ายแพ้แล้วล่ะน่าชนะละ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งไปลุย แค่นี้ละ มันต้องจบแล้ววันเนี้ย <laughs> มันต้องจบแล้ววันนี้ขอมีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็น่าจะสู้ได้แล้วล่ะอ่ะไปลุยถล่มเข้าไปผู้บัญชาการอยู่แนวหน้าเลยนะครับเดี๋ยวยิงให้ไม่ต้องห่วงทุกคน <laughs> นี่ไงไม่ยิง ยิงเข้าไปนี่ปืนกลมันจะมาสู้บาซูก้าไปได้ยังไง แต่มันรู้ซะมั่งโอ้โหรถถังเราพังไปเลยนะพังไปหลายคันเลย <laughs> เฮ้ยข้างหลังมันก็มีบาซูก้าเหมือนกันนะโอ้โหทางนี้แม่งคนยังเหลือเต็มเลยนะครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเอ้ยยิงผู้บัญชาการเราแล้ว ไม่ได้แล้ว ยิงมันเข้าไป เอื้อตายหมด ไม่ไหวเลยกระจอก <laughs> มาออกมาออกมาออกมาก็ใกล้จะชนะแล้วละผู้บัญชาการก็เดินยากจริงๆของมันเยอะ <laughs> อ๋อพยาบาลออกมาพอดีเลยแจ๋วทีนี้แหละชนะแน่นะครับ ไป อะไรก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับไปลุย ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทีนี้ ไปลุยทุกคน เชื่อป๋าชนะแน่ <laughs> รถถังผลิตเร็วมากเลยนะเฮ้ยมันก็ยังเหลือเยอะนะเนี่ยแล้วผมก็นึกว่ามันเหลือน้อยแล้วนะแต่ว่าก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็แพ้ละ <laughs> ไปบุกขยี้มันโถ่เอ้ยมีแค่นี้เองยิงเข้าไปนี่ยิงทีเดียวจอดหมอบมโนดอะ <laughs> ถล่มเข้าไปหมดเรียบร้อยยังเหลืออีกเหรอไปลุยถล่มให้หมด <laughs> ชุดสุดท้ายแล้วนะครับเรียบร้อยค่ายนี้ก็เป็นของเราแล้วครับโอ้ธงอยู่ไหนวะไปชักธงเลยนะครับ ตื่นชนะแล้ว <laughs> เอาละครับผมก็มาโผล่ที่ค่ายใหม่แล้วนะโหสีสันสวยสดใส <laughs> เฮ้ย390เองทำไมมันถูกจังปกติ600เลยนะครับ ยังไงผมก็ว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เริ่มยาวแล้วนะแล้วก็ยังไงก็ใครที่เล่นตามผมมาก็อย่าไปทำเหมือนผมนะมันเล่นโคตรยากเลย <laughs> เงินมันเยอะแล้วมันเล่นโคตรยากนะครับอย่าทำอย่างผมนะ ส่วนใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับเอ้ยอาโมสูตรต้องไว้คราวหน้าแล้วแหละ <laughs> อาโมสูตรขอพูดใหม่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้เพลินโฆษณามันเด้งขึ้นมาพอดีนะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับแฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs>